สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ ตื่นเลย ขี้ตมขนาดเนาะ ตม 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 จะพาไปเลยได้ติ
เออ มันเยอะ อันตรายเด้
เออ รถล้มด้วยเนาะ เออ เอาไปส่งสวน เอาไปเลี้ยงสวนว่าซั่น ฝนตก ฝนตก หาก็เซานี่เด้ หาก็เซา ฝนตกก็ดี ของนี้ขายว่าซั่นเพิ่นว่า มันซื้อมาจำหน่าย จ่ายแจก ที่จริงมันก็คักอยู่ บ่ได้ถ่ายไกล บ่หาอัน ผู้ใด ผู้นั้นกำลังสิไปไล่ ผู้นี้ไล่ไปละ เอาไปปล่อยสวน กินหญ้าอยู่สวน ยามมื้อแลงไล่มา ฝนตกหินหิน หอมหินหิน ไอฝน กินขี้ควายขี้งัว และดอกสะแบง มันมีแต่ขี้ตม ยามมันซีดใส่ปาก บ่หาแล้วยังสิไปถ่ายดอก ไปถ่ายให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ ฮอดสวนแล้วค่ะ บ๊ายบาย